ขยะเป็นหนึ่งในปัญหาใหญ่ในสังคมปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองและชุมชนขนาดใหญ่ ซึ่งนับวันจะมีปัญหายุ่งยากมากขึ้น เริ่มตั้งแต่ปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้น ซึ่งมีสาเหตุมาจากจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้น และลักษณะการใช้ชีวิตประจำวันที่เปลี่ยนแปลงไป ประกอบกับลักษณะหรือองค์ประกอบของขยะก็เปลี่ยนแปลงไปตามความเจริญ และลักษณะวิถีการดำเนินชีวิตประจำวัน ก่อให้เกิดปริมาณของเหลือทิ้งเป็นจำนวนมาก ปริมาณขยะที่เกิดขึ้นมากมายนี้เอง ส่งผลให้มีขยะตกค้างเป็นจำนวนมากในแต่ละวัน จึงเป็นภาระหนักในการกำจัดขยะ ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และสภาพความเป็นอยู่ในสังคมปัจจุบัน จากปัญหาดังกล่าว บริษัทเกาะแก้วกรีนเอ็นเนอร์ยี่จำกัด ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านโรงไฟฟ้าจากพลังงานทดแทน ได้เล็งเห็นถึงอนาคตการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ที่จะมีปริมาณมากขึ้น และเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญต่อการพัฒนาประเทศ จึงมีแนวคิดที่จะแก้ปัญหาโดยการแปรรูปขยะมูลฝอยให้เป็นขยะเชื้อเพลิงที่ไร้ควัน หรือ Refuse Derived Fuel RDF เพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงผลิตกระแสไฟฟ้า โดยการผลิตกระแสไฟฟ้าดังกล่าว ไม่มีการปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ และไม่ปล่อยควันสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งโรงไฟฟ้าดังกล่าวสามารถกำจัดขยะโดยไม่มีควัน แถมยังเกิดประโยชน์ มีพลังงานไฟฟ้าใช้ และไม่จำเป็นต้องใช้เงินลงทุนสูง เพื่อซื้อที่ดินเป็นบ่อฝังกลบอย่างที่ทำในปัจจุบัน บริษัทเกาะแก้วกรีนเอ็นเนอร์ยี่จำกัด จึงได้พัฒนาโรงไฟฟ้าเกาะแก้วกรีนเอ็นเนอร์ยี่ โรงไฟฟ้าขยะ Gasification เป็นโครงการนำร่องในการบริหารจัดการขยะ ปัญหาขยะชุมชนและขยะล้นเมือง โรงไฟฟ้าเกาะแก้วตั้งอยู่ที่บ้านเกาะแก้ว ตำบลสากเหล็ก อำเภอสากเหล็ก จังหวัดพิจิตร มีกำลังมีขนาดกำลังผลิต สองร้อย กิโลวัตต์ มีพื้นที่ประมาณ ห้าสิบเก้า ไร่ ใช้เงินลงทุน สามสิบ ล้านบาท โดยนำขยะชุมชนจากจังหวัดพิจิตรและบริเวณใกล้เคียง มาผลิตเป็นขยะเชื้อเพลิง RDF ที่มีมาตรฐานเป็นเชื้อเพลิงหลัก อัตราการใช้เชื้อเพลิงประมาณ เจ็ดถึงแปด ตันต่อวัน เนื่องจากที่ตั้งโรงไฟฟ้าอยู่ใกล้แหล่งเชื้อเพลิง ทำให้ลดต้นทุนในการขนส่งวัตถุดิบที่จะใช้ผลิตเป็นเชื้อเพลิง อีกทั้งมีถนนลาดยางสองเลนผ่านหน้าโรงไฟฟ้า ทำให้สะดวกต่อการคมนาคมขนส่ง เพื่อต่อยอดธุรกิจ และเพื่อก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงขยะ บริษัทเกาะแก้วกรีนเอ็นเนอร์จีจำกัด โดยนายอโนไทยศรีมาลานนท์ กรรมการผู้จัดการ ได้ลงนามข้อตกลงกับบริษัทคัดแยกขยะเพื่อรีไซเคิลวงพาณิชย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีดอกเตอร์ปรีชาเรืองจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ณ ขณะนั้น พลเอกดอกเตอร์สิริทิวพันธ์ ประธานสถาบันพัฒนาสี่แยกอินโดจีน นายบรรจงตั้นจิตวัฒนากุล ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดพิจิตร นายสุรจิต วงศ์กังแห ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดพิษณุโลกร่วมลงนาม โดยให้บริษัทคัดแยกขยะเพื่อรีไซเคิลวงพาณิชย์จำกัด เป็นผู้จัดหาขยะชุมชนและขยะอุตสาหกรรม เพื่อเป็นเชื้อเพลิงสำรองในการผลิตกระแสไฟฟ้า โดยโรงไฟฟ้าดังกล่าวได้รับการปรับปรุงคุณภาพเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่มีคุณที่มีค่าความร้อนสูงต่อไปหลักการทำงานของเทคโนโลยีเชื้อเพลิงขยะ Refuse Derived Fuel RDF เริ่มจากการคัดแยกขยะที่ไม่สามารถเผาไหม้ได้ เช่น โลหะ แก้ว และเศษหิน ขยะอันตราย และขยะรีไซเคิลออกจากขยะรวม โดยโรงไฟฟ้าจะนำขยะที่ไม่สามารถรีไซเคิลหรือไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่น เศษไม้ลัง กิ่งใบไม้แห้ง ถุงก๊อบแก๊ป ซองขนมขบเคี้ยว กล่องโฟม เศษผ้า เศษเชือก เศษถุงปุ๋ย ถุงมือ กระเป๋า รองเท้าหนัง ผักตบชวาอบแห้ง และเศษวัสดุแห้งอื่นๆ จนถูกนำไปลดขนาดด้วยการบดหรือตัดอย่างหยาบๆ จากนั้นใช้ความร้อนจากไอน้ำหรือลมร้อนเพื่ออบขยะให้แห้ง และอัดแท่งเป็นแท่งเชื้อเพลิง RDF เพื่อเข้าสู่กระบวนการ Gasification เพื่อผลิตซินแก๊สที่สามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงแก๊ส เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าแบบไร้ควัน เป็นการนำขยะที่ไร้ค่ามาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มรูปแบบ เชื้อเพลิงขยะ RDF เป็นรูปแบบของการจัดการขยะเป็นเชื้อเพลิง โดยการปรับปรุงและแปลงสภาพของขยะมูลฝอยให้เป็นเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงแข็ง ที่มีคุณสมบัติในด้านความร้อน Heating Value ความชื้น ขนาด และความหนาแน่น เหมาะสมในการเป็นเชื้อเพลิงเข้าเตาเผาไหม้ หรือความร้อนแบบไร้ควัน ที่มีองค์ประกอบทั้งทางเคมีและกายภาพสม่ำเสมอ คุณสมบัติทั่วไปของเชื้อเพลิงขยะ ปลอดเชื้อโรคจากการอบด้วยความร้อน ลดความเสี่ยงต่อการสัมผัสเชื้อโรค ไม่มีกลิ่น มีขนาดเหมาะสมต่อการป้อนเตาเผา หม้อไอน้ำ มีความหนาแน่นมากกว่าขยะมูลฝอยและชีวมวลทั่วไป เหมาะสมกับการจัดเก็บและขนส่ง มีค่าความร้อนสูงเทียบกับชีวมวลและมีค่าความชื้นต่ำ ลดปัญหาจากมลภาวะจากการเผาไหม้ เช่น น็อกซ์ และไดออกซินและฟูราน เนื่องจากไม่มีการปล่อยควันสู่ชั้นบรรยากาศ สามารถเผาไหม้ร่วมกับเชื้อเพลิงอื่น เช่น ถ่านหินหรือชีวมวล ในกระบวนการ Gasification การทดสอบเปลวไฟ แก๊สที่ผลิตได้ก่อนเข้าเครื่องยนต์ มีลักษณะเป็นเปลวสีฟ้า ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็นแก๊สที่มีประสิทธิภาพในขั้นตอนการผลิตกระแสไฟฟ้า ลักษณะกระบวนการผลิตไฟฟ้า เป็นการผลิตกระแสไฟฟ้าระบบ Gasification โดยเป็นการเผาไหม้ในห้องเผาไหม้ที่ควบคุมปริมาณอากาศไหลเข้า ทำให้เกิดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ ซึ่งจะได้แก๊สที่มีคุณสมบัติเป็นเชื้อเพลิง เป็นแก๊สเชื้อเพลิง จากนั้นจะนำแก๊สดังกล่าวมาผ่านขั้นตอนการทำให้สะอาดและบริสุทธิ์ เพื่อใช้เป็นแก๊สในการเผาไหม้ในเครื่องยนต์สันดาป Gas Engine ซึ่งต่ออยู่กับชุดเครื่องยนต์กำเนิดไฟฟ้า Generator ในกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้า ลักษณะกระบวนการผลิตไฟฟ้า เป็นแบบผลิตกระแสไฟฟ้าระบบ Gasification Gasification System โดยเป็นการเผาไหม้ในห้องเผาไหม้ที่ควบคุมปริมาณอากาศไหลเข้า ทำให้เกิดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ ซึ่งจะได้แก๊สที่มีคุณสมบัติเป็นแก๊สเชื้อเพลิง จากนั้นจะนำแก๊สดังกล่าวมาผ่านขั้นตอนและการทำให้สะอาดและบริสุทธิ์ เพื่อใช้เป็นแก๊สในการเผาไหม้ในเครื่องยนต์สันดาป Gas Engine ซึ่งต่ออยู่กับชุดเครื่องยนต์กำเนิดไฟฟ้า Generator ในการผลิตกระแสไฟฟ้า การทำงานของกระบวนการผลิตเริ่มจากการเผาไหม้ในเครื่อง Gasifier Gasifier Furnace โดยห้องเผาไหม้แบบ Fluidized Bed Fixed Bed Moving Bed จากการใช้เชื้อเพลิง RDF ซึ่งเป็นกระบวนการที่ทำให้องค์ประกอบไฮโดรคาร์บอนที่มีอยู่ในเชื้อเพลิงเปลี่ยนรูปไปเป็น Gasification ที่จุดไฟติด และมีค่าความร้อนสูง โดยอาศัยปฏิกิริยาอุณหเคมี Thermochemical Reaction และนำแก๊สไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งการผลิตกระแสไฟฟ้าดังกล่าวเป็นระบบปิด ไม่มีการปล่อยควันสู่ชั้นบรรยากาศ อุปกรณ์ในกระบวนการผลิตที่สำคัญประกอบด้วย หนึ่ง เครื่องผลิตแก๊ส Gasification System สอง เครื่องยนต์แก๊ส พร้อมเครื่องกำเนิดไฟฟ้า Engine Generator Set ขนาด สองร้อย กิโลวัตต์ จำนวน หนึ่ง ชุด การทำงานของกระบวนการผลิตเริ่มจากการเผาไหม้ในเครื่อง Gasifier Gasifier Furnace โดยห้องเผาไหม้แบบ Fluidized Bed Fixed Bed Moving Bed จากการใช้เชื้อเพลิง RDF ซึ่งเป็นกระบวนการที่ทำให้องค์ประกอบไฮโดรเจนที่มีอยู่ในเชื้อเพลิงเปลี่ยนรูปไปเป็นแก๊สเชื้อเพลิงที่จุดไฟติดและมีค่าความร้อนสูง โดยอาศัยปฏิกิริยาอุณหเคมี Thermochemical Reaction ซึ่งแก๊สเชื้อเพลิงดังกล่าวนี้ประกอบด้วยแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ ซี โอ แก๊สไฮโดรเจน เอช ทู และแก๊สมีเทน ซี เอช โฟร์ ซึ่งในกระบวนการ Gasification เราสามารถแบ่งโซนการเกิดปฏิกิริยาออกเป็น สี่ โซนดังนี้ หนึ่ง Combustion หรือ Oxidation Zone มีอุณหภูมิประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย องศาเซลเซียส สอง Reduction Zone มีอุณหภูมิประมาณ ห้าร้อย ถึง เก้าร้อย องศาเซลเซียส สาม Pyrolysis หรือ Distillation Zone มีอุณหภูมิประมาณ สองร้อย ถึง ห้าร้อย องศาเซลเซียส ซึ่งขั้นตอนนี้จะเกิดทาร์และน้ำส้มควันไม้ สี่ Drying Zone มีอุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อย องศาเซลเซียส กระบวนการผลิตภายในโรงงานจะใช้การลำเลียงชีวมวลจากโรงเก็บมายังถังเก็บ RDF เพื่อป้อนให้กับเครื่อง Gasifier Gasifier Furnace โดยใช้สกรูลำเลียง แก๊สที่ผลิตได้จะป้อนให้เครื่องยนต์แก๊สสำหรับผลิตกระแสไฟฟ้า เพื่อจ่ายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ส่วนไอความร้อนที่เหลือจากกระบวนการผลิต จะถูกนำไปใช้ในการผลิตไอน้ำป้อนให้กับโรงงาน หรืออากาศร้อนเพื่อใช้ในการอบผลิตภัณฑ์การเกษตรต่างๆ เพื่อเป็นการใช้พลังงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด บริษัทเกาะแก้วกรีนเอ็นเนอร์ยี่จำกัด ตระหนักและสำนึกถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อม โรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงขยะ Gasification จึงเป็นคำตอบที่สมบูรณ์สำหรับการจัดการขยะ และตอบสนองแนวคิดของเสียเหลือศูนย์ รวมทั้งแก้ปัญหาวิกฤตพลังงาน โดยการผลิตพลังงานจากขยะ โดยนำขยะที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ มาเป็นพลังงานทดแทน ลดการนำเข้าจากต่างประเทศ และพัฒนาพลังงานทดแทน เทคโนโลยี Gasification เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัย ปลอดภัย โดยการกำจัดขยะ และผลิตพลังงานไฟฟ้า ที่มุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างยั่งยืน เพื่อปลูกจิตสำนึกสำรักพลังงาน และที่สำคัญเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากไม่มีการปล่อยของเสีย ไม่มีการปล่อยน้ำเสียสู่แม่น้ำลำคลอง และไม่มีการปล่อยควันสู่ชั้นบรรยากาศ โรงไฟฟ้าเกาะแก้ว โดยบริษัทเกาะแก้วกรีนเอ็นเนอร์ยี่จำกัด จะขอเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สร้างงาน กระจายรายได้ ทั้งนี้จะดำเนินกิจกรรมที่เป็นมิตรกับชุมชนและสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างมิติใหม่ของการอยู่ร่วมกันระหว่างโรงไฟฟ้ากับชุมชนโดยรอบโรงไฟฟ้า อันจะเป็นแนวทางการพัฒนาพลังงานอย่างยั่งยืน และเป็นต้นแบบให้กับโรงไฟฟ้าอื่นๆ ในชุมชนอื่นๆอีกต่อไป เกาะแก้วกรีนเอ็นเนอร์ยี่ พลังงานสะอาด พัฒนาชาติ พัฒนาชุมชน